เพราะบอกแล้วว่านี่เป็นแนวทางในการพัฒนานโยบายโควิดเซฟฟู้ดของพรรคเพื่อไทย ถ้ารัฐบาลคิดไม่ได้เพื่อไทยจะคิดให้ดู ดังนั้นอยากให้คุณหมอพรหมินทร์นะคะ ช่วยสรุปในภาพรวมว่า งานชิ้นนี้เราดึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาเกี่ยวข้องจนพัฒนาเป็นแนวทางได้อย่างไรเรียนเชิญค่ะ
เชฟชุมพลนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า วันนี้ดีใจมากจริงๆ ช่วย กับท่านรัฐมนตรีววัฒน์ตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้ว ในการทำอาหารตั้งแต่ไทยเดลิเชียสเนาะผมว่า ตัวผมเอง การทำอาหารไม่ว่าจะทำอาหารอะไรแต่เพื่อประเทศไทยเนี่ยพร้อมเสมอนะครับ ทีนี้ประเด็นหนึ่งคืออย่างที่บอกเนี่ย นอกจากประเทศไทยทำอาหารไทยได้ดีแล้ว วัตถุดิบประเทศไทยในฐานะครัวของโลกก็สามารถทำอาหาร ต่างชาติได้หมดเลยนะครับ นะครับ Freezing ที่ฟาร์ม วันนี้ทุกท่านจะได้รับประทานทั้งหมด สิบสอง เมนูนะครับ อย่างอาหารไทยเนี่ย ใช้ใช้วัตถุดิบสดๆ แล้วก็ทำซอสสำเร็จ พร้อมที่จะนำไปปรุงที่ลอนดอนก็ได้ที่ ที่นิวยอร์กก็ได้โดยที่ใช้เนื้อหรือใช้ ผักสดที่นั่นแต่ความคุณค่าของสมุนไพรไทยยังอยู่ นะครับ อย่างที่บอกว่าบางครั้งเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังเลยว่า เดี๋ยวนี้โหระพาปลูกได้ ใบมะกรูดยุโรปปลูกได้ แต่กลิ่นสู้เมืองไทยไม่ได้ มีประโยชน์อย่างที่หมอบอก จริงๆนะครับว่า อย่างสมุนไพรไทยเนี่ย สังเกตต้องถามคุณหมอ คนไทยติดน้อยมาก เพราะคนไทยกินสมุนไพรเยอะมาก นะฮะ กระเทียมมีสารต้านอนุมูลอิสระเกือบทุกอย่างเกือบทุกรายการนะครับ อันนี้ก็คือที่มาผมไม่อยากจะพูดเยอะเพราะว่าเตรียมจะได้ทานอาหารดีกว่านะครับ อย่างวันนี้เนี่ย จริงๆซอสเนี่ยต้องตอนนั้นรัฐมนตรีทำสิบกว่าปีที่แล้วเนาะ ตั้งสมัยท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ ที่ร่วมกันทำมาตรฐานอาหารไทยนะฮะเนี่ยไทยเดย์ไทยเราครับนะครับ
ค่ะ
ผมว่าอันวันนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้ได้ลองชิมนะครับ
ค่ะ
ผมได้ขอตัวไปเตรียมอาหารข้างในนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณเชฟชุมพลแจ้งไพรมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ครับ ครับ
สำหรับการแนะนำอาหาร เดี๋ยวขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ผู้ใหญ่สื่อมวลชนนะคะ ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ วันนี้ค่ะ
หนึ่งสองหญิงหญิงมา ถ้าตรงนั้นไม่เข้าเอานี่มา
สื่อมวลชนเชิญได้เลยนะครับ โต๊ะที่จัดไว้นะฮะไปชิมลองลองชิมดูนะครับ
ครับ